ชีวิตขาลงไม่พร้อมแต่งแฟน โก๊ะตี๋อารามบอยกิจการรุ่งเดือนละ 8 แสนยังไม่พอใช้ โก๊ะตี๋ อารามบอยมาออกรายการแฉเล่าถึงการแบกภาระดูแลคนในบ้านทุกคน ใครมีปัญหาก็ต้องมาหาโก๊ะตี๋ ยอมรับว่าไม่ใช่พระเจ้าที่จะเนรมิตให้ทุกคนมีความสุขได้ ทุกคนต้องมีช่วงที่ดูแลตัวเองได้ โดยเฉพาะพี่ชายเคยสร้างให้ก้อนสุดท้ายเลย บอกพอแล้วก้อนหนึ่ง 450,000 บาท อีกก้อน 600,000 บาท ก้อนสุดท้ายแล้วนะ ถามว่าข้าวมันไก่ขายดีมากแต่ไม่เหลือเงินเลย โก๊ะตี๋บอกว่าข้าวมันไก่ดังมากที่ RCA สูงสุดคือ 800,000 บาทต่อเดือน ทาวน์อินทาวน์ก็มี แต่ RCA สูงสุด เงินเราก็ไม่ได้เอาเอง เงินเดือนออกมาไอ้นี่ได้ไป 60,000 80,000 60,000 6-7 คนสบาย ตอนจบคือพวกมึงพวกกู มึงทำมากกูทำน้อย มึงได้เท่านี้ก็ได้เท่านี้ แยกกัน แล้วโก๊ะตี๋ยังต้องไปใช้ให้ด้วย งวดสุดท้ายไม่ไหว บอกแม่ทั้งที่ไม่เคยพูดให้แม่ฟัง กลัวว่าแม่จะคิดมาก เรียกพี่ชายมาบอกว่าพอแล้ว พี่ก็ 53 แล้ว ให้เช็คเงินสด 300,000 ก้อนสุดท้ายให้พี่ไป ที่เราจะดูแลพี่ ผ่านไป 4-5 ปี เขากลับมาที่บ้านเพราะไม่รอด แต่เราตัดไม่ขาดก็มาอยู่ โก๊ะตี๋เผยว่าที่เครียดเพราะว่าพี่ไม่เหมือนเดิม เงียบ ถามคำตอบคำ กินข้าวนอนหน้าบ้าน เข้าบ้าน อยู่อย่างนี้ 2 ปีช่วงนั้น จนพาไปหาหมอ กิน 3-4 เดือนก็เหมือนเดิม ทุกวันนี้ก็ดูแล พูดไปเหมือนตลก แต่จริงๆเครียด พร้อมทั้งเล่าเรื่องปีชงโดนหนักมาก จากไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ความรักเกือบจะเลิกกันปีที่แล้ว ส่วนตัวก็มีปัญหา เสียเลือดเสียเนื้อ ไปเตะบอลโดนตีศอกดั้งหักไปเลย ดั้งยังไม่ขึ้นมาเลย กินเมนูแมงป่อง ทั้งที่เคยกินแต่กินแล้วก็แพ้ หายใจไม่ออก ต้องไปโรงพยาบาล เจอเรื่องสารพัด โก๊ะตี๋ยังเผยถึงคนที่มองว่างานในวงการขาลงว่า ตอนไลฟ์มีคนมาถามว่าทำไมไม่ค่อยเห็น แต่จันทร์ถึงศุกร์เราก็มีงานรายการอาหาร วันเสาร์ก็ซุปเปอร์เทน วันอาทิตย์ทูเดย์โชว์ ละครก็มี 3 เรื่อง เพิ่งปิดกล้องไป 2 เรื่อง งานไม่มีเราพูดประชดไป ส่วนเรื่องแต่งงานจะแต่งแล้วจะบอก พูดบ่อยเดี๋ยวเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ เอาให้พร้อม ยังคบกวางคนเดิม 10 ปีแล้ว แต่จะมีงานแต่งแน่นอน แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ต้องขอเวลาตั้งหลักใหม่ ตั้งตัวใหม่ ให้ทุกอย่างพร้อมกว่านี้